หิมะแรกของสวีเดน ปีสองพันสิบเจ็ด
แต่มันก็หมดแล้วมั้ง
สวยเนาะ
หน้าหนาวใช้เยอะ
สวยไหมแม่ดอกหญ้า
ใช้เยอะกว่าหน้าร้อน
สวยจ้าสวย
นู่นบนเขาลิบๆอยู่พุ่นนะคะพี่น้อง
เชิญมาเที่ยวนะคะ เที่ยวสวีเดนนั้นอากาศนี้ไม่ต้องติดแอร์ค่ะ
ช่วงนี้นะคะไม่ต้องติดแอร์ค่ะคุณจะหนาว
แอร์ธรรมชาติแอร์ธรรมชาติ
หนาวอย่างสะใจมันเอ่อไทยเมืองไก่บ่ได้อะพี่น้อง
แอร์
เพราะว่ามันติดบ้านคนนะคะ
พอละ เอาแล้วของพี่ทำไมมันเป็นสีขาวดำอะ
นู่น ตรงนู้นนะคะ แรงแง่นะคะ หิมะแรกของปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศสวีเดน อู้บนภูเขานะขาวกลางว่างอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะนี่
เห็นว่าเนี่ยตรงเกาะนี่ก็หิมะนะคะ
วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวมาทำบุญกับเขาวันนี้
เขียนเสร็จแล้วทำไง
ก็ นี่เลย
นะ
อย่าบอกนะ
วันนี้เพิ่งจะ
เสร็จ
ต้องซื้ออีก
มีโอกาสได้มาทำบุญแต่มันเลยหน้าที่
เสร็จแล้ว ดูแม่ดอกหญ้าเขาถ่ายคลิปนะคะ
ใช่
จ้า
หิมะสวยมาก
ไม่ค่อยได้มีโอกาสกับเขาค่ะเพราะทำงานแล้วก็ทำงาน
ทำเป็นตื่นเต้นว่าแม่นตื่นเต้นหรอกค่ะ แต่ว่าปีนี้ยังไม่เห็นหิมะนะคะ นี่เพิ่งเห็นมือแรกเนาะพี่เนาะ
นี่ค่ะจะไปถวาย
เพิ่งเห็นหิมะปีปีนี้นะวันแรกเลยนะ
พ่อปู่ของเขาค่ะเรา
ดูนะงามงามบนนะบนภูเขาพี่น้อง
พ่อปู่ศรีสุโธมาไว้ ที่บุญแรงแง่มาอยู่ที่บุญแรงแง่กับเรา
นู่นบนเขาน่ะสวยรักเห็นไหม
อืม
กี่ปีกี่ปีก็ไม่เบื่อหรอกในการดูหิมะหิมะนะ
อ้าวอย่าหาวสิจ้า
อ้าว
ใครละหาวใครละหาวลูกอย่าเพิ่งหาว
หาวไปแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟที่วัดนะจ๊ะ
นี่จันไหนดูไม่ใหญ่น้อยเขาไม่สนใจใครแล้วก็นั่ง
อะไรล่ะก็สนใจอยู่แหมใส่ร้ายป้ายสี
แต่ลายป้ายสีนะอะไรเงี้ยไม่สนใจเราเลยอะไรเงี้ย
สนใจลาวไง
นี่นะครับ โบแรงง่ายค่ะโบแรงง่ายสวย
บอแรงแง่แล้วจ้ะใกล้แยกข้างหน้านู่นก็เป็นทางเขาวัดนะคะ
ไม่ค่อยมีโอกาสได้มากับเขาก็เลยเพิ่งจะมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ตรงห้างเนี้ยเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ ตรงเนี้ยทุกคนชื่นชอบมาก เพราะว่าแหล่งละลายซับนะคะ
โคโค่เลย อืม
หนูว่าจะขับรถทางไกลกัน
จุดละลายซับจุดนี้เป็นจุดใหญ่สุดนะคะสำหรับ
โปแลนด์โคโปแลนด์เหรอ
แหล่งละลายซับนะคะ
อืมโคโค่เลย
เอามันไม่ใช่
ใครๆก็ชื่นชอบที่จะมานะคะ
หน้าเรา
ตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะ
วันนี้
บ้านเขามีหิมะนะคะ
วันนี้ไม่มีตังมาละลายซับก็คงจะได้นั่งผ่านไปอย่างเดียวแล้วค่ะ
อาจจะเวียนหัวนะเพราะว่ารถมันวิ่งแล้วหิมะมันวิ่งตาม
ไม่เป็นไรจะแจกยาแก้ปวดไปด้วย
แต่หนูขับตรงนู้นไม่ชินเลย
มันทำไม processing นานจัง
หนูก็ไม่อยาก
อ๋อ มันนั่นมันแหลดทรายอยู่เดี๋ยวมันก็ไปเอง
อืม
หนูว่าจะหัดขับไป
ห้างแถวนี้หลายแล้วก็เป็นห้างไงมันมีครบสันเนาะรักตรงนั้นมันในตรงเนี้ยมันมี
อืม
เพื่อนหนูว่ามันต้อง
กระเป๋าเบรดแบรนด์เนมด้วยปะ
แบบหนูก็นั่งไปแล้วก็ให้มัน
ตรงไอ้ห้างเมื่อกี้ไม่มีนะมันต้องมีอยู่ที่ตอกโฮมใช่ปะ
รถตัวเองอะ
อืม
นี่เป็นทางเลี้ยวเข้าไปวัดละค่ะนี่ค่ะเนี่ยทางเลี้ยวแล้วนะคะ อ่านี่
นี่นี่สัญลักษณ์อะไรไม่รู้
สันไม่รู้แต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้า
หนูต้องขับรถบัสด้วยแม่
เดี๋ยวเราก็เลี้ยววัดแล้วค่ะวัดวัดแล้วนะจ้าเดี๋ยว
วัดใหม่เหรอตอนนี้
วัดเก่าก่อน เพราะว่าวัดใหม่เขากำลังทำห้องโถงอยู่
อ๋อ
แต่ไม่ซื้ออะไรกัน
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อถ้ามาจากโคโปแลนด์ก็เลี้ยวขวาตรงนี้ใช่ไหม
อืมตรงนี้มันง่ายไงที่พวกเธอพาฉันมาตรงนั้นมันเป็นในเมือง
อ๋อ
ฉันงง
อันนี้มันได้ทำไมหรือเปล่าเมื่อทำรูปพี่อย่างเดียวเหรอมันขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อมัน วิดีโอมันยังวิ่งอยู่นะนะพี่ของพี่ยังไม่ได้ปิด
นะ
ไม่
ยังไม่ปิดหรอก
เออ
เปิดไว้ก่อน <coughs> ให้ดูหิมะก่อนนี่ไงหิมะ
นี่ไงคะถ่ายให้ดู เนี่ย
หิมะที่นี่เขาลง
เลี้ยวละ เลี้ยวเข้าไปก็ตรงวัดเลยไงมันง่ายกว่า
อ๋อถ้ามาตรงนี้แล้วไปตรงนู้นในอ้อมในเมืองนู้นถึงว่ารักหลง
ใช่
นี่นะคะการเป็นอยู่ของที่นี่ใกล้อยู่ในน้ำ
พอเรามาตรงนี้มันจะง่ายกว่าไง มันจะเห็นเลยเห็นไหม
อืม
แข็งแล้ว
เนี่ย แล้วก็จอดเลยมันก็เป็นวัดเลยนะ
อืม
อืม
มาแล้วสายบุญสายทาน
เนี่ยไม่อยากเป็นแบบนี้ไงตอนนั้นหิมะรถจอดข้างนอก
วันนี้ ต้องขอบคุณน้องขวัญนะคะที่เป็นยานพาหนะ
มันจะเป็นแบบเนี้ย ตลอด
ใช
ทารถีให้เราอีก
่
ตายนะ
อืม ตอนนี้สัญญาณไม่ดี
มันจะโยกโยกเนี่ยนะคะเพราะรถมันตกหลุมนะคะ
อืม
หิมะเต็มเลยตรงนี้
ทีนะก็ไม่มีเสีย
เออ
หิมะเขาลงเยอะเลย
เพื่อนหนูก็ยังไม่ปีเลยเพื่อนไปบอกใครก็
แต่บ้านเราก็ยังไม่ได้ลงนะบ้านเรามีแต่ฝน
คน ก็ยังอันนั้นเลยแต่ก่อนจะออกไปไหนเรา
บ้านเราเมื่อคืน
อันนี้มันขึ้น
ก็ต้อง
ฝนตก
สีส้มทำไมอ่ะ
ไปอะไร อุ๊ย
อุ้ย
เอามันเป็นสัญญาณ
เป็นหิมะก่อน
นี่นี่วัดค่ะ ตรงหัวมุมนะคะ เดี๋ยวสิเดินมากค่ะ หมายเลขยี่สิบห้านะคะ วัดน่ะ
ไม่มีที่จอด ไป
วนไปวนไป วนไปข้างหน้าอีก มันจะมี
ไปจอดฝั่งนู้นที่รักเคยจอดไงวันนั้นไง
ไปตีโค้งกลับมา บอกเนาะบอกหลานดิ นี่ไง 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 ตรงนี้ไงลูก ถอยหลังเข้าไป ถอยหลังแล้วก็หักคอใหม่ได้ไหม
ตรงวันนั้นที่รักจอดจอดตรงไหนวะ